นะโอกาสนี้นั้นขอเชิญสทรำไยสยคะได้เกียรติมอบเหรียญรางวัล ในระดับชั้นอนุบาลสามเหรียญทองแดงได้แก่หน่วยกีฬาสีฟ้า
ฮะ
นักกรีฑาประกอบด้วยเด็กหญิง นิไอจัน
นู่นไอ้ตัวนี้
ถลางวิชัย
ไอ้นั้นชักแรง
เด็กหญิงแก้วทิพย์เทิมศรีเด็กชายวีรพัฒน์ บุตรเติมและเด็กชายนัน เด็กชายกฤษณิ
เลย
เชื้อสง่าเด็กหญิง อัญรินไดนาเพียวและเด็กหญิงณนิชาหวังดี และในโอกาสนี้นั้นฝ่ายจัดงานขอขอบคุณสทรำไย
ลงเร็วลงเร็วสีเขียวลงเร็ว สีเขียวลงเร็ว
สายคะได้เกียรติมอบเหรียญรางวัลให้กับทัพนักกรีฑาขอขอบคุณครับผม
ไอ้หนุ่ยโอ้ยหนุ่ยห้าวเรื่องเดียว จัดลุกเออ ลง นี่โยกไว้นี่เห็นพอดี
นะครับครูนะครับตอนนี้ยังมอบอีกหนึ่งรายการนะครับรอไว้ก่อนครับเก็บผ้าไว้ก่อน
เห็นพอดีกว่านี่
เชิญช่างภาพผู้เกี่ยวข้องเลยนะฮะรายการสุดท้ายครับพอโอ๊คครับ
แกกับเบอร์ งูเรงแกล้งเลย ไปถึงไหนเอา
วิ่งผลัดผู้ปกครองกับครู
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเถอะ
เอาเอาเด็กก่อนเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเด็กนานเกิน
อ่าโอเค
นะ เด็กนั่งยองๆนานเกินไม่ได้
อ่ะ พร้อมหนึ่งสองสามหมดเวลาครับเก็บภาพแล้วเรียบร้อยครับอ่าโอเค
เออ เป็นภาพที่สวยงามครับผู้เฉลียนเข้าที่ร่มก่อนครับผู้เฉลียน
อ่ามาโอเคเราขอตัดภาพเข้าสู่การเดินเต่าครับเดินเต่า
เข้าที่ร่มเข้าที่ร่ม
เราจะมาการดูกันนะครับว่าเดินเต่าเดินกันยังไงนะครับ เขาเรียกว่าเดินตัวหนอนนะครับผู้ปกครองจ๋า ผู้ปกครองจ๋าขยับจ้าเดี๋ยวฝุ่นเข้าปากเข้าตานะจ๊ะไม่มีเส้นชัยนะจ๊ะรุ่นนี้ไม่มีเส้นชัยเอาเส้นชัยออก
เอาไม่ได้
หมายความว่าตกลงกันอย่างนี้เราจะเดินตัวหนอนกันสิบเมตร เราจะนับคนที่เข้าเส้นชัยคนสุดท้ายเดินผ่านเส้นนี้
โอ้ห้าวห้าวตั้งแต่ด้วยเดียว
คนสุดท้ายเป็นอันดับหนึ่ง
พ่อก็ว่าเดินตัวนั้นยกขึ้นห้าวเลย
เข้าใจไหมครับไม่ใช่ว่าเอาหัวเข้าอันดับหนึ่งและชนะนะ
เล่นตรงโดดรับไปดี
แต่ต้องเอาหางไปให้สุดเส้นได้อันดับหนึ่งโอเคนะครับ นักกีฬาไม่ต้องยืนนะครับเดี๋ยวไม่ต้องนะเราแค่เรียกว่านักกีฬาลูกที่หนึ่งสีแดงลูกที่สองสีฟ้าลูกที่สามสีเขียวลูกที่สี่สีเหลือง
อ๋อสีเขียวรองไล่คนนะ
กติกามีอยู่ว่า
สีเขียวรองไล่คนนะ
จะต้องทำอย่างไรในทีมจะต้องพาเข้าเส้นชัยไปให้ได้ทั้งหมด
ไอ้เหี้ย
ถ้าไปแล้วไปแต่หัวก็ไม่ได้ต้องพาทั้งทีมต้องเอาหางเข้าไปด้วยนะครับต้องเอาหางเข้าไปด้วย
โอ้ย